ยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐาน สืบสานวิถีพอเพียง เคียงคู่วัฒนธรรม เลิศล้ำภูมิปัญญา โรงเรียนบ้านเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายอำนาจ บำเรอจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเปียงหลวง วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้วยความยินดียิ่ง ผู้ขอรับการประเมิน นายอำนาจ บำเรอจิต เริ่มรับราชการ ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนจุนวิทยาคม อำเภอจุนจังหวัดพะเยา เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2540 รวมอายุราชการ 24 ปี 6 เดือน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเปียงหลวง ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 โดยนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 มาสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมดังนี้ ด้านที่ 1 การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเปียงหลวงแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 5 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน ยึดหลักการบริหารแบบธรรมาภิบาล นำศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ประยุกต์ใช้เทคนิควงจรคุณภาพ PDCA เพื่อพัฒนาภายใต้การบริหารด้วยกระบวนการอำนาจโมเดล ร่วมกับกระบวนการบริหารโดยใช้โรงเรียนและชุมชนเป็นฐาน เพื่อการกำหนดวิสัยทัศน์ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2561 รองรับการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา และการประกันคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาทั้ง 3 ด้าน มีภารกิจหลักพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ของหลักสูตร แก่นักเรียนในเขตบริการ ผู้บริหารบุคลากรโรงเรียนบ้านเปียงหลวง และคณะกรรมการสถานศึกษาได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ของสถานศึกษา เป็นแนวทางในการบริหารงานบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ที่ตั้งไว้ โดยยึดนโยบายใช้ศาสตร์พระราชา พัฒนาเชิงยุทธศาสตร์การสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โรงเรียนมีหลักการบริหารโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมและการใช้โรงเรียนและชุมชนเป็นฐานด้านที่ 2 การบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเปียงหลวงมีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2564 เพื่อให้การบริหารและการใช้หลักสูตรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำหนดค่าเป้าหมายผลการเรียนเฉลี่ย ครบทุกกลุ่มสาระเพื่อยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการวัดผลและการประเมินผลภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผลกระทบอีกด้านของการศึกษาในโรงเรียนบ้านเปียงหลวง คือต้องปรับวิธีการเรียนการสอนมาเป็นแบบ on hand on demand และออนไลน์มากขึ้น ซึ่งบริหารจัดการเรียนการสอนโดยวิธีที่หลากหลาย เน้นการประเมินผลตามสภาพจริง จากการปฏิบัติและผลงาน แล้วนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการเรียนการสอน ให้ความสำคัญกับทักษะคอมพิวเตอร์ และโปรแกรมที่อำนวยความสะดวกในการผลิตสื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ จากโปรแกรมต่างๆ อาทิ PowerPoint Google Classroom Google Form Canva Live Worksheet เป็นต้น ตลอดจนเป็นตัวแทนโรงเรียนในอำเภอเวียงแหง ต้อนรับดร.ศรีชัย พรประชาธรรม หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการและคณะ ได้ตรวจราชการตามนโยบายการตรวจราชการกรณีปกติ รอบที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 การดำเนินงานตามนโยบายการจัดการศึกษา และการเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้านที่ 3 การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและทรัพย์สิน โรงเรียนได้จัดระบบการบริหารโดยใช้วงจร PDCA มีการจัดทำแผนงบประมาณประจำปี โดยยึดหลักธรรมาภิบาล มีการใช้งบประมาณและการดำเนินการใช้งบประมาณตามแผน มีการรายงานผลการดำเนินการอย่างเป็นระบบ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงาน มีการกำหนดอัตรากำลังโดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรอบรม และพัฒนาวิชาชีพตามความสนใจอย่างต่อเนื่อง ทำให้ครูและบุคลากรมีความก้าวหน้าในอาชีพ การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนปรับปรุงบริบทของอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ทั้งทางด้านกายภาพและวิชาการ ปรับเปลี่ยนระบบน้ำดื่มทั้งโรงเรียนให้เป็นระบบน้ำ RO เพื่อสุขอนามัยที่ดีของคณะครู บุคลากร ตลอดจนนักเรียนทุกคน สร้างอาคารโรงอาหารอนุบาล โรงซักล้างอนุบาล ต่อเติมลานอเนกประสงค์แก่ช่วงชั้นที่ 1 สร้างสนามกีฬากลางแจ้ง สร้างจุดคัดกรองที่มีมาตรฐานเพื่อความปลอดภัย และรองรับการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 19 การบริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดการระบบช่วยเหลือนักเรียนโดยมีครูประจำชั้นเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลหรือการคัดกรองนักเรียน มีการดำเนินการโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะอาชีพและความเป็นผู้ประกอบการ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนทั้งทางด้านวิชาการและวิชาชีพ ด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะและคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีการพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะและคุณลักษณะบุคคลเหมาะสมกับผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี ด้านที่ 5 ด้านอื่นที่ได้รับมอบหมายตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ผู้บริหารมีรูปแบบนวัตกรรมในการบริหารจัดการที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการนำนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการศึกษา 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูมีการนำนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม โรงเรียน ผู้บริหาร ครู ตลอดจนนักเรียน มีผลงานดีเด่นเป็นที่ยอมรับอย่างชัดเจน จากหน่วยงานองค์กรภาครัฐหรือเอกชน อาทิเช่น โรงเรียนได้รับรางวัลเข้าร่วมการคัดสรรรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมประจำปี 2564 ผู้อำนวยการได้รับรางวัล ต้นแบบคนดีสีแผ่นดิน พร้อมด้วยคณะครูอีก 18 ท่านได้รับรางวัลต้นแบบคนดีสีเชียงใหม่ ของโครงการคนดีสีเชียงใหม่ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ดภาคเหนือ ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านบริหารจัดการ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 เหรียญทอง และได้รับเป็นตัวแทนภาค เข้าร่วมประกวดในระดับชาติ ครูอนวัฒน์นันทเสน ครูดีในดวงใจ ครูผู้สอนระดับมัธยมศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 ครูสุรพงษ์จองคำ เด็กชายวันเฉลิมเกริกสหสกุล และเด็กหญิงลลิตาแซ่หยาง ได้รับรางวัลลูกเสือดีสีเชียงใหม่ของโครงการคนดีสีเชียงใหม่ ด้านการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมและจริยธรรมวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริตรักษาผลประโยชน์ส่วนรวม มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายโดยไม่เลือกปฏิบัติ ตระหนักถึงสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน จึงได้กำหนดรูปแบบแนวทางและมาตรการป้องกัน เตรียมความพร้อมของสถานศึกษา โดยส่งเสริมให้บุคลากรทางการศึกษานำโดยผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการทั้งสองท่าน เข้ารับการฉีดวัคซีนไวรัสโคโรนา 2019 คิดเป็นร้อยละ 93.19 โรงเรียนบ้านเปียงหลวงจะมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการบริหารจัดการ ด้านครูบุคลากร และด้านผู้เรียน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติต่อไป